สวัสดีครับ วันนี้ เป็นงานซ่อมครับ LG นะครับ วันนี้เป็น Dual Inverter นะครับ อาการก็คือคุณลูกค้าบอกเปิดสักครู่และตัดนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับ เปิดนะครับ
ไม่ได้ตัน
เปิดนะครับ มันสวิง มีอ้าอยู่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ไม่ตันนะครับ น่าจะล้างใหม่นะครับ แล้วสังเกตตรงนี้ พัดลมไม่หมุนนะครับ พัดลมกรงกระรอกไม่หมุน แต่ได้ยิน คอยล์ร้อนด้านนอกทำงานนะครับ คอยล์ร้อนด้านนอกมีเสียงนะครับ มีเสียงทำงานอยู่นะครับ แต่พัดลมกรงกระรอกข้างในไม่หมุนเลยนะครับ ไม่ขยับเลย เดี๋ยวจะรอดูสักครู่นะครับว่า เกิดอะไรนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้
CH10
ขึ้น CH10 นะครับ แล้วก็ ปิดนะครับ ปิดตัวเองนะครับ ปิด ขึ้น CH10 ตลอดนะครับ
ไม่เห็นเยอะเลย
กระพริบนะครับ CH10 นะครับ ถ้าเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะลองถอดดูนะครับ ปิด ตอนนี้ปิด เบรกเกอร์นะครับ ตอนนี้ก็ถอด นะครับถอด ก็แสดงว่าเพิ่งล้างใหม่นะครับ ดูแล้วสะอาดนะครับ น่าจะเพิ่งล้างใหม่นะครับ เดี๋ยวจะลองถอด ถาดน้ำทิ้งออกมาก่อนนะครับ มอเตอร์ก็หมุนคล่องตัวดีอยู่นะครับ
ต้องแขวนคอย นี่ใส่ของแบนใส่ของแบน
ออกแล้ว ออกแล้วนะ
มอเตอร์
ถอดออกมา เดี๋ยวถอดสายมอเตอร์ก่อน ตอนนี้ได้เอาบอร์ดนะครับถอดบอร์ดกับมอเตอร์นะครับมาที่ร้านแล้วนะครับก็จะเอามาเช็คนะครับ ก็จะมีชุด ตัวมอเตอร์แล้วก็ชุด บอร์ดนะครับก็คือแบบบอร์ดที่คอยเย็นนะครับส่วนบอร์ดที่คอยร้อนไม่ได้ถอดมานะครับ ก็อันดับแรกก็คือ เราทดสอบที่ร้านนะครับที่บ้านนะครับ บ้านลูกค้านะครับ ก็จะขึ้นเป็น CH 10 นะครับ ก็คือเปิดครั้งแรกก็ คอยไอ้ มอเตอร์คอยเย็นไม่หมุนนะครับ แล้วก็เปิดไว้สักครู่ก็จะขึ้น CH 10 นะครับก็อาการก็คือ มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมา เช็คดูก่อนนะครับอันดับแรกเราก็มาเช็คดูก่อนว่า มอเตอร์ไม่ทำงานก็คือไม่ทำงานจากอะไรนะครับ ไม่ทำงานจากบอร์ดหรือเปล่านะครับหรือว่า ตัวมอเตอร์เสียเองนะครับ ก็ตอนนี้จะมา ทดลองบอร์ดกันนะครับ ก็ตัวของ มอเตอร์นะครับก็จะมีเป็นช็อคเก็ตแบบนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ แดงดำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟประมาณ300ครับ สีขาวนี่ก็จะเป็นไฟ VCC นะครับก็จะมีโวลต์ประมาณ 13-16 นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับตัวนี้จะเป็น พันนะครับ เพื่อให้ ส่งไป ที่บอร์ดนะครับ ให้รู้ว่าตอนนี้มอเตอร์หมุนไม่หมุนนะครับ แล้วก็ สีเหลืองนี่เป็นไฟควบคุมความเร็วนะครับ ก็อันดับแรกถ้าเราเสียบปลั๊ก ถ้าเราเปิดเครื่องนะครับตอนนี้ผมจะต่อตัวนี้ฮะ สายไฟเข้าเครื่องนะครับไฟเข้า คอยเย็นนะครับก็ใช้ปลั๊กเอานะครับ ต่อปลั๊กไปนะครับ ก็เป็นสายเมนที่เราใช้ที่ บ้านลูกค้านะครับ สายเมนเข้าเนี่ยนะครับก็จะใช้ เสียบปลั๊กนะครับ ตัวนี้ก็จะถอดแผงหน้าปัดมาด้วยนะครับ แผงหน้าปัด นะฮะ ชุดเซ็นเซอร์ น้ำแข็งครับเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ ติดมาด้วยนะครับเพื่อการ ทดสอบได้ง่ายขึ้นนะฮะ นี้ก็จะเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กก็จะรอสักครู่นะครับ เครื่องเขาจึงจะทำ เนี่ยฮะ เสียบปลั๊กแล้วก็ จะมีเสียงนะครับเหมือนไฟเข้าเครื่องนะครับ แล้วก็จะมาวัดตรงนี้ก่อนนะครับ วัดตรงไฟตรงนี้นะครับ ไฟจะมีไฟ300โวลต์ที่2ขานี้นะครับ วัดต้องมีอยู่ไฟ300นะครับ ต้องมีนะครับ เราก็จะตั้งโวลต์ไว้ที่ นะฮะ เพื่อให้ง่ายนะครับ ตั้งไว้ที่ 1000 โวลต์นะครับ 1000 โวลต์ DC นะครับวัด สายดำแดงนะครับ นะครับก็ได้ประมาณ300แสดงว่าไฟมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดเราวัด ไฟพวกไฟ VCC พวกนี้นะครับ สีขาว ไฟพันนะครับแล้วก็ไฟ ควบคุมนะครับสีเหลืองนะฮะตัวนี้นะฮะ พวกนี้ก็ยังจะไม่ออกนะครับ เราต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับ ถ้าเรา เสียบปลั๊กปุ๊บหรือว่าเปิดเบรกเกอร์ปุ๊บนะครับไฟเขาจะมาอยู่ แช่อยู่ตรงนี้นะครับ300นะครับแต่ไฟ VCT ยังไม่มานะครับเราก็ต้องเปิด ใช้รีโมทนะครับ แล้วก็เราจะเปิดนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับต่อกลับนะครับ นี่ครับไฟ VCC มานะครับ ไฟพันก็รู้สึกว่าจะมานะครับแล้วก็ไฟ สีเหลืองนะครับก็มานะครับ ก็ขึ้นนะครับตรงนี้นะฮะ แสดงว่าระบบไฟไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็จะปิดนะครับ ตอนนี้ บอร์ดไม่น่ามีปัญหานะครับ ตอนนี้เราจะตัดไปนะครับแล้วก็จะมาเช็ค ตัวมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือตัวมอเตอร์ของเดิมนะครับ ที่ว่าไม่หมุนนะครับ ตอนนี้ผม ได้ปอกแล้วก็ต่อนะครับใน ทดลอง มาบ้างแล้วนะครับ สักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ สายเข้าของปกติของเขานะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ แต่ตอนนี้ก็จะระวังหน่อยนะครับ ผมจะไม่พันเทปนะครับแต่ นี่ครับ ให้สายช็อตกันนะครับ ก็จะถอดปลั๊กเสียบปลั๊กนะครับ ครับเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟเข้านะครับ เปิดนะครับ นี่ฮะ มอเตอร์เขาจะไม่ทำงานนะครับ ก็ตรงนี้ปรับอุณหภูมิไว้22นะครับ นี่ฮะมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ มอเตอร์ไม่ยอมทำงานนะครับ เดี๋ยวจะ ทิ้งไว้สักครู่นะครับ รอดูนะครับว่าเขาจะขึ้นอะไรนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่ทำงานนะครับ มอเตอร์ไม่หมุนนะ ก็จะขึ้น CH 10 นะครับ กระพริบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะปิดเครื่องปิดไปก่อนนะครับ ถอดปลั๊กนะครับ เราจะมาเช็คตัวมอเตอร์นะครับ วิธีการวัดก็คือผมจะตั้งเป็น R คูณ 10 นะครับ ตัว สีขาวสีแดงกับสีดำเนี่ยนะครับ เป็นไฟ 300 นะครับ เวลาวัดก็จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ นะฮะ นี่ครับ ส่วน ที่เราจะวัดนะครับที่เน้นนะครับ ตัวนี้แสดงว่าชุดไฟ 300 นี่ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ผมจะมาวัดตรงนี้นะฮะ ตรงสายสีดำนะครับ แล้วก็มาวัดพวก VCC พวกนี้นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าความต้านทานมันต่ำนะครับ นะฮะสายตัวนี้นะฮะความต้านทานมันต่ำนะครับ มันจะได้อยู่ประมาณสัก เป็นโอห์มนะครับ อยู่ประมาณ นี่ฮะเป็นโอห์มนะครับ ความต้านทานต่ำนะครับตัวนี้ปกติความต้านทานต้องสูงนะครับ ก็วันนี้ผมจะเอา มอเตอร์อีกตัวนะครับมาวัดดูนะ เดี๋ยวมาเทียบกันนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ที่ เนี่ยครับเป็นมอเตอร์ที่ มันดีนะครับแต่ว่ามันเดินไม่เรียบนะครับก็คือมอเตอร์เสียนะครับแต่ว่ามันหมุนอยู่นะครับ แต่มันเดินไม่เรียบนะครับก็เลยเดี๋ยวจะเอามา test ดูเปรียบเทียบนะครับ ตอนนี้ก็จะวัด เทียบดูนะครับสายสีดำ ดำแดงนี่ก็ขึ้นข้างไปขึ้นข้างนะครับแต่ว่าเราจะมาวัดตรงดำกับ สี ขาวนะครับ เนี่ยฮะความต้านทานเขาจะสูงกว่านะฮะ ความต้านทานจะสูงกว่า นะครับอันนี้คือตั้งข้อสังเกตว่า มอเตอร์ตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับ นะ ก็ผมก็ได้เดี๋ยวผมจะลอง ใช้มอเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วเอามาทดลองดูนะครับว่า เปลี่ยนมอเตอร์ ตัวนี้ครับมันจะทำงานไหมนะครับเปลี่ยนมอเตอร์ตัวใหม่นะครับแต่ตัวนี้ก็คือมอเตอร์อะไร ตัวเสียแล้วนะครับแต่ถอดออกไว้นะครับ เดินอยู่มันหมุนอยู่นะครับ แต่มันเดินไม่เรียบนะครับก็จะเอามาทดสอบดูเพื่อให้รู้ว่า มอเตอร์ เสียไม่เสียนะครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอามอเตอร์ ตัวนี้นะครับ ก็ต่อ ตามสีเลยนะครับ ซ็อกเก็ตมันไม่เหมือนนะครับของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของมาเวลนะครับ ซ็อกเก็ตไม่เหมือนนะครับ เดี๋ยวไปจอดต่อตามสีนะครับ จะมาทดสอบกันนะครับ เป็นยังไงนะ ระวังสายช็อตกันด้วยนะครับเวลาต่อนะครับ เสียบปลั๊กครับ ครับตอนนี้ก็เปิดนะครับ สังเกตมอเตอร์นะครับหมุนไม่หมุนนะครับ นะฮะเริ่มหมุนแล้วฮะ แสดงว่า มอเตอร์ น่าจะมีปัญหาจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับ speed ดูนะครับ นะฮะ ปรับ speed ได้นะฮะ ปรับ speed ได้นะฮะ ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับฟันธงนะครับมอเตอร์เสียนะ เดี๋ยว นี่ฮะผมทดลองให้ดูนะครับ แล้วก็จะไปหา มอเตอร์มา ใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไป ติดตั้งหน้างานกันนะครับจะไปเบิกมอเตอร์ตัวนี้มานะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะไปติดตั้งหน้างานกันนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น อีกเบอร์หนึ่งนะครับมา test เฉยๆนะครับ ก็ไม่ต้องลองแล้วนะครับก็คือมอเตอร์เสียนะครับเดี๋ยวผมจะไป หาเบิกอะไหล่ใหม่มานะครับแล้วก็จะไปติดตั้งหน้างานกันเลยนะครับ ได้อะไหล่มาแล้วนะครับ เพื่อความชัวร์มั่นใจนะครับ ก็จะ test ก่อน นะครับ test ก่อนไปติดตั้งนะครับเผื่อมอเตอร์มีปัญหานะ เสียบปลั๊กนะครับ test เพื่อความมั่นใจนะครับ อะไหล่ตัวใหม่นะครับใช้ได้ไม่ได้นะครับ ก็จะรออยู่สักพักหนึ่งครับแล้วก็เขาถึงจะเริ่มหมุนนะครับ นะฮะเริ่มหมุนแล้ว ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ไม่น่ามีปัญหา ปรับ speed ได้ไหมนะฮะ F1 F2 F3 F4 เนี่ยฮะปรับ speed นะ ปรับ speed ได้นะครับ สังเกต ครับ โอเคนะครับไปติดตั้งหน้างานกันเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอหน้างาน ครับตอนนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเปิด ทดลองดูนะครับ
这个那么阿苗嘛得开一嘛。
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เปิด ทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ยินเสียงพัดลมทำงานนะครับเนี่ยครับมีลมออกมาแล้วนะครับ
我开的家也没了，
ไม่น่ามีปัญหานะครับ
开的家就可这样。
เนี่ยครับมีลม เย็นออกมาแล้วนะครับ ปรับ ตัวนี้เร่งสปีดนะครับให้มันทำงานเต็มที่นะฮะ ให้ข้างนอกทำงานเต็มที่
这旁边
เป็นโหมด
那买那木嘛，那有个个。
7นะครับ7โหมดนะครับ ถ้ากดก็กดคืนแบบนี้นะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะนี่ครับ
25 26นะตั้งไว้เพราะแม่ก็ กดปิดอย่างเดียว เพราะหลังจากนี้มันจะประหยัดไฟไง
ประมาณ25นะครับตั้งไว้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ปิดงานนะครับ อาการ เครื่องนี้นะครับเปิดสักครู่นะครับแล้วก็เครื่องก็ดับนะครับ พัดลมคอยเย็นไม่หมุนนะครับขึ้น CH 10นะครับ อาการก็คือ ชุด มอเตอร์นะครับเสียนะครับ นี้ก็ลงมือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ